ที่นักข่าวถามเนี่ยนะว่าบรรดานักวิชาการเขาบอกว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเป็นตัวแปรหรือว่าเป็นผู้กำหนดโฉมหน้ารัฐบาลนั้นเนี่ยนะว่ายังไงเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคือทางด้านดร.สติธรธนานิติโชติผู้อำนวยการสำนัก นวัตกรรมเพื่อประชาธิปไตยสถาบันพระปกเกล้าเนี่ยครับเขาวิเคราะห์สูตรการเมืองหลังการเลือกตั้งเอาไว้
ครับ
นะครับคือดร.สติธรบอกแบบนี้บอกว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะได้จำนวนสสเท่าไหร่ก็ถามว่าแล้วถ้าสสถึง220เสียงก็มีความเป็นไปได้ว่าจะจับมือกับพรรคขั้วเดียวกันแล้วก็ไปจับมือกับพรรคภูมิใจไทยแล้วก็พลังประชารัฐสูตรนี้เนี่ยจะไม่มีพรรคก้าวไกลรวมอยู่ในสมการ
อืม
คือเพื่อไทยถ้าได้220เสียงขึ้นก็ไปบวกกับภูมิใจไทยและบวกพลังประชารัฐบอกแบบนั้น ตัดก้าวไกลออกไปแต่มองว่าตัวก้าวไกลเนี่ยอาจจะแสดงสปิริตร่วมโหวตชื่อนายกรัฐมนตรีให้ฝ่ายนี้เพื่อปิดสวิตช์สมาชิกสวุฒิสภา และจะทำหน้าที่ฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรสูตรนี้ประเมินว่าจะมีคะแนนเสียงรวมกันเนี่ย340เสียง ดร.สติธรบอกแบบนั้น
อืม
นะครับทีนี้บอกว่าถ้าหากพรรคเพื่อไทยได้คะแนนไม่ถึง220เสียงล่ะ
ครับ
นะฮะ ก็จะเปิดโอกาสให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยได้ลุกขึ้นมาสู้ทันทีชั้นแรกเนี่ยพรรครวมไทยสร้างชาติจะต้องได้เสียงมากกว่า25เสียงซึ่งคิดว่าทำได้
ครับ
อาจารย์บอกทำได้
อืม
และน่าจะไปถึง40เสียงเสียด้วยซ้ำ
อืม
ซึ่งถ้าตามโพลเนี่ยนะครับเขาบอกได้กี่เสียงนะ ถ้าตามโพลเนี่ย
35ครับ35
35เนี่ยยังไม่รวม ในส่วนของปาร์ตี้ลิสต์นะ
อา
ถ้าปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยเขาคาดกันว่าประมาณ 8-10 เสียงก็ประมาณสัก40กว่าเสียง
อืม
ก็ประมาณนี้
สอดคล้องกัน
สอดคล้องกับที่ดร.สติธรเนี่ยบอกแบบนั้น ทีนี้เนี่ยจะเป็นไปตามคุณสมบัติที่กำหนดในรัฐธรรมนูญมาตรา159ก็คือว่าการที่จะเสนอชื่อนายกได้เนี่ยจะต้องมีสสอย่างน้อยเนี่ย25คนขึ้นไป
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเขาบอกว่านี่สุดจะทำให้พลเอกประยุทธ์สู้ได้แล้วถามว่าแล้วพลเอกประยุทธ์จะไปจับขั้วกับใคร ดร.
อืม
สติธรบอกว่าก็จับขั้วกับพลังประชารัฐนั่นแหละ กับลุงป้อมนั่นแหละ
อืมครับ
แล้วก็จับขั้วกับภูมิใจไทยแล้วก็จับขั้วกับประชาธิปัตย์แบบที่เรารวมให้เมื่อกี้ไง
อืม
แบบที่เรารวมให้เมื่อกี้ไงทีมงาน นะครับเห็นชัดเจนเลยก็จะเป็นขั้วเดิมภูมิใจไทยพลังประชารัฐประชาธิปัตย์แล้วก็รวมไทยสร้างชาติซึ่งได้อยู่ไม่รวมสสบัญชีรายชื่อ233เสียง
อืม
นี่ฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับดร.สติธรบอกว่าโอกาสขั้วนี้น่ะจะรวมเสียงได้เกิน250เสียง นี่แค่สสเขตคือ233นะ
นี่ ครับ
ถ้าตามโพลแล้วไปรวมกับบัญชีรายชื่อดังนั้นจะเกิน250เสียง ดร.สติธรบอกว่า ทุกสมการเนี่ยต้องมีพรรคภูมิใจไทยอยู่ในนั้นถ้าภูมิใจไทยเลือกอยู่ข้างไหนข้างนั้นมีโอกาสได้เป็นรัฐบาลสูง แต่นะ ถ้าดูจากประสบการณ์โอกาสจะได้รัฐบาลขั้วเดิมนั้นมากกว่าเพื่อไทยจะได้ตั้งรัฐบาล นี่เหมือนที่เราวิเคราะห์ไหม อาจารย์ก็มองในทางเดียวกันเพราะอะไรเพราะบอกว่าพิสูจน์แล้วว่าพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรเนี่ย ทุ่มเทใจให้พรรคภูมิใจไทยมาโดยตลอด มอบกระทรวงเกรดเอให้
ครับ
สาธารณสุข
สาธารณสุขคมนาคม
คมนาคมนี่กระทรวงเกรดเอทั้งนั้น ถามว่าถ้าภูมิใจไทยไปอยู่กับพรรคเพื่อไทยเพื่อไทยจะกล้าให้สองกระทรวงนี้กับ ภูมิใจไทยไหมล่ะ
เขาก็คงอยากจะนั่งเอง
คือคงไม่กล้าให้หรอกก็คงเก็บไว้เองกระทรวงเกรดเอ ดังนั้นเนี่ยนะครับดร.สติธรก็เลยบอกว่าโอกาสที่จะมีการจับมือกันตั้งรัฐบาลเป็นรัฐบาลขั้วเดิมนั้นมีสูงมาก นี่ไง นะฮะ นี่มันทำลาย
ความฝันของใครบางคน
เขาอุตส่าห์อวยพรปีใหม่บอกว่าเดี๋ยวหลังสงกรานต์พบกับรัฐบาลพรรคเพื่อไทยเลยนะ นะฮะ <laughs> นี่ด็อกเตอร์มาวิเคราะห์แบบนี้เนี่ย ทำลายเขาชัดๆนะทำลายความฝันเขาชัดๆเลย
แต่ก็มีหลักการมีวิธีคิดนะครับ
มีวิธีคิดฮะมีวิธีคิด
ที่มันถึงได้ออกมาเป็นอย่างนี้
ครับ